ไม่ได้เห็นคอมเมนต์ส่วนวันนี้ใครจะเอาธูปนะจะส่งแล้ว 40 แท่ง129 บาทรหัสทอทงเลข 7 F ได้เลย บัตรขูด2ใบแล้วก็หลายๆคนถามว่ามีบัตรขูดไหมมีสำหรับใครไม่อยากจุดธูปเดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์แล้วไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วครับเดี๋ยวให้ดูว่าซื้อชอบเลขตัวไหน แล้วก็ขอบคุณพี่ๆแม่ๆที่นำเสนอไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือจะเป็นลาวในช่อง YouTube วันนี้มาไลฟ์ไวเพราะจะลงไวจะไปกินข้าวกับครอบครัว ใครจะเอาธูปรหัสทอทงเลข7แล้วก็บัตรขูด2ใบนะครับบัตรขูดนี่2ใบ รหัสทอทงเลข7 129 บาทส่งฟรีนะครับไม่มีเก็บปลายทางให้พิมพ์รหัสทอทงเลข7ถ้าระบบไม่ดูดให้ทักแชทพิมพ์คำว่าสวัสดีครับสวัสดีค่ะแล้วก็พิมพ์ได้เลยว่าสนใจธูปหรือว่าพิมพ์รหัสทอทงเลข7ได้เลยแต่ถ้าใครไม่อยากได้ธูปวันนี้บัตรขูดได้10ใบ แต่ผมเอาให้ดู2ใบได้10ใบบัตรขูดนี้จะมี ปู่ย่าพระศิวลีพระแม่รัศมี นะครับแล้วก็ มี พระพิฆเนศนะครับมี 4-5 แบบแล้วก็มีเซียนแปะบัตรขูด10ใบก็129 บาทเหมือนกันบัตรขูดรหัสขอไข่1ถ้าเป็นธูปรหัสทอทง7ปล่อย2รหัสวันนี้ ใครจะเอาธูปรหัสทอทงเลข7ถ้าไม่ดูดให้พิมพ์ในช่องแชทได้เลยนะทักแชทบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับแล้วก็พิมพ์รหัสทอทงเลข7ถ้าจะเอาบัตรขูดเพราะบางคนบอกไม่อยากจุดธูปบัตรขูด10ใบครับบัตรขูด10ใบ129 บาทเหมือนกันรหัสขอไข่1เดี๋ยวผมขอเขียนก่อนผมจะไปลาวแล้วนะ ขอบคุณคนที่ติดตามด้วยนะ 37,000 แน่นอนเมื่อกี้ตอนที่ผมกำลังจะมาไลฟ์สดนี่ 36,970 กว่าคนแล้วครับขอบคุณเด้อเพราะว่าผู้ติดตามขึ้น วันละ 1,000 ขอบคุณจากใจนะเพราะว่าของแท้ไม่ใช่ของปลอมนะ <laughs> มีอะไรก็แบ่งปันกันนะครับแต่ใครที่ยังไม่ได้เพิ่มเพื่อนยังไม่ add ไลน์นะครับสำหรับไลน์แอดนะไม่ใช่แก๊ไม่ใช่แต่เข้ากลุ่มอย่างเดียวก็คือ add ไว้นะครับไม่เสียหาย add ให้มันถูกนะวันนี้ที่ผม เดี๋ยวผมจะให้ตัวสแกนไลน์ไปแล้วกันระวังโจรมิจฉาชีพด้วยนะครับ ก็คือจะไม่พูดแล้วมันซ้ำๆซากๆพูดเดิมๆอ่ะตัวนี้ตัว add ไลน์นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ให้แค่แคปหน้าจอไว้แล้ว add ไปได้ add ไลน์ไปได้เลยนะครับใครจะเข้ากลุ่มหรือว่ายังไม่ add ไลน์ยังไม่อะไรยังไม่เพิ่มเพื่อนไว้เพิ่มไว้อ่ะไปลาวครับ ผมว่านอยบน <coughs> น่าจะมี5กับ8ครับรอดูนะ ผมก็ไม่ได้เล่นหรอกแต่ว่าวันนี้ก็เข้าไปแล้วเมื่อวานไม่มา มันก็มีเข้ามีหลุดครับแต่เมื่อคืนนี้ปรับปลื้มใจดาวโจรได้ไหมเมื่อคืน3-4ดาวโจรนี่ผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนกัน จะมีสัก100 คนนะมีสักกี่คนผมถามหน่อย8ฟันมาแน่นอน ชุดผมเดี๋ยวคืนนี้ผมจะลงให้นะครับ ไม่แน่ก็พรุ่งนี้ผมจะลงชุดให้นะครับแต่ว่าถ้าใครดูในคลิปเห็นไปหมดแล้วนะครับรอบนี้สำหรับขนมไทย2กับ8นะมีความเด่นพอๆกัน2กับ8เน้นเป็นล่าง รอบนี้ผมชอบ27 24 83แล้วก็85อันนี้รัฐบาล คือชอบมากๆครับ ชอบมากชอบ ก็ คือชอบที่สุดก็คือชอบ85ชอบมากๆเลยชอบเหมือนกันไหม เดี๋ยวเอาลอตเตอรี่ให้ดู แล้วก็ ถ้าชอบ89ก็ซื้อติดไว้หน่อยนะเพราะว่ามันเป็นเลขมงคล ผมว่าหลังออกลอยกระทงนี่2กับ2กับ8นี่เด่นมากสำหรับรถขนมอันนี้ขนมไทย แต่ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเดี๋ยวให้ดูลอตเตอรี่ ซื้อแค่นี้ละ อันนี้ลอตเตอรี่ขนมไทยนะถ้าชอบจัดนะครับก็ตามในมือเลยนะ89 83 98 87 72 27 25 28 28 89 24 89นะ แต่งวดนี้คือชอบ85มากชอบมากๆเลยนะครับสำหรับ85แล้วก็58ถ้าแม่พี่ชอบนะ ถ้าเกิดว่าชอบเหมือนกันเพราะว่าชอบมากเลยสำหรับ85อ่ะปล่อยแล้ว ส่วนเลขระวังวันนี้ไม่ต้องเล่นก็ได้นะมันอยู่ในชุดแล้วผมไม่ขอเขียนแล้วกันเนาะ ผมไม่เขียนดีกว่า เพราะว่า ไม่เขียนละมันอยู่ในชุดดูเอาเองนะ ขอลาวหน่อยค่ะเพิ่งมาแม่ไม่แชร์ผมเลย อันนี้นะ ฟังนะจะปล่อยแล้วนะอันนี้คือเลขสูตรวันนี้ลาวพัฒนาสูตร257วันนี้มัก2 2 7 2 2 5 2 5 2 7 5 7เป็นเลขสูตรสูตรนี้เดินดีรอบที่แล้วฟัน1วันนี้ฟัน2เลขระวังดูในชุดเอานะครับแล้วก็ เลขตรงนี้นะอย่าลืมด้วยนะมงคลมาก21 27 28เนี่ยมันอยู่ในชุดอยู่แล้วแต่ว่า692เนี่ยจะเล่นก็ได้หรือไม่เล่นก็ได้ดวงใครดวงมันนะครับ ส่วนวันนี้ลาวพัฒนาครับเตรียมตัวแคป <coughs> วันนี้ฟัน2ชอบ2ก็รูด2นะครับถ้าไม่ชอบ2ก็เล่น7วันนี้เจาะให้จะมี21นะครับเป็นเลขมงคลมาก29ก็เล่น26ด้วยก็ได้หรือถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่น75 79ถ้าชอบ79ก็เล่น76ด้วยกลับหัวแล้วแต่นะครับดวงใครดวงมัน3ตัววันนี้ให้2 7 278 257วัดนะครับ278 257ช้อนเดียววันนี้ผมให้521ตัดเล่นเอานะครับ521ชอบไหม51วันนี้เป็นตัวระวัง2521อยู่นี่ครับ นี่521 51 52เป็นเลขสูตรแล้วก็51อยู่ตรงนี้วันนี้ชอบ28กับ78นะครับ ก็อย่างที่บอกวันนี้ชอบ2ถ้าชอบนอกเหนือมากกว่านั้น ผมให้แค่21 29 28นะครับ21 29 28แล้วก็อย่าลืม27บางคนน่ะไม่เล่นนะ27บอกแล้ววันนี้ชอบ27นะ ชอบ27นะขอบคุณดวงดาวด้วยนะครับเอาแคปครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วันนี้ ขอเลขแมว145494นะครับอันนี้เป็นเลขแมว นะครับ วันนี้ขอให้โชคดีขอให้มันโชคมันชัยขอให้มีโชคมีลาภร่วมกันวันนี้ลาวพัฒนา2เครื่องซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี2วันนี้2กับ7มาแน่นอน ถ้าชอบนอกเหนือจากที่ผมให้ไปนะวันนี้แม่ๆจัดเอาแต่วันนี้ผมมั่นใจว่า2กับ7มาแน่นอนนะครับแต่ผมว่า วันนี้ขอชอบ2เพราะสูตรผมมันชนที่2แล้ววันนี้ผมคัดให้สำหรับงบน้อยจะมี21 28 78นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะ สำหรับวันนี้ก็คือ51 21 28 78แล้วก็51วันนี้คัดให้4คู่ ขอให้โชคดีครับใครดูไม่ทันก็เบิ่งย้อนหลังเอา วันนี้ขอ ให้โชคพรุ่งนี้ ได้พักผ่อนนะครับได้ พักผ่อน2มื้อแล้วพักผ่อน2พักผ่อน2วันนะก็ขอให้ แล้วก็คืนนี้ใครจะรอสอยดาวก็รอนะสอยดาวนี่จะลงให้ ไม่เกิน 4 ทุ่มครึ่งนะครับเพราะว่าเขาเปลี่ยนเวลาออกนะครับโอเคขอให้โชคดีด้วยมีความสุขสวัสดีครับ